สวัสดีครับ งานการสร้างประเทศไทย ตามลิขิตของพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยา ได้ลิขิตไว้ เมื่อสิ้นยุคกรุงศรีอยุธยาไปแล้ว จะมีราชธานีใหม่ ราชธานีใหม่นั้นจะมีพระมหากษัตริย์ ต้องแก้ปัญหาไปถึงเก้ารัชกาล แต่เมื่อถึงรัชกาลที่สิบแล้ว ประเทศไทยจะเป็นประเทศเกิดใหม่เลยนะครับ ซึ่งเรียกยุคนั้นว่ายุคสกาวิไลนั่นเอง นั่นหมายความว่าใหม่เอี่ยมอ่องแวววาวสุขสกาวิไลใหม่หมดทุกวงการเลยนะครับ บัดนี้เรามาถึงยุครอสิบแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเริ่มต้นยุคใหม่ อย่างจริงจังนั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่จะเข้าสู่ยุคใหม่ ของเก่าก็จะต้องลดบทบาทลงหายหรือหายไป เมื่อเข้าสู่ยุครอสิบมันไม่เหมือนการกดสวิตช์กดปุ๊บติดปั๊บ แต่เนื่องจากอิทธิพลอำนาจของยุครอเก้านะฮะที่เกิดในยุครอเก้านะอิทธิพลยังมีอยู่นะเพราะนั้นก็ต้องค่อยๆลดบทบาทลงไปนะฮะก็ต้องผ่านมา สองสาม ปี บัดนี้ถึงเวลาที่จะเริ่มเกิดขึ้นของยุคสกาวิไลได้แล้วนะครับ ผมในฐานะผู้ถอดรหัสและสร้างเส้นทางเดินใหม่ของประเทศไทย จึงมาประกาศตัวนะครับ เสนอเส้นทางใหม่นี้เรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจ เส้นทางนี้จะมีแนวทางการพาไปเป็นไทยมหาอำนาจนั้น โดยใช้ทฤษฎี Big Bang Thai People Rule ก็หมายว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยจะปกครองตนเอง และต่อไปมันจะเป็น Big Bang นั่นหมายว่าประชาชนจะปกครองตนเอง ไม่มีการเลือกตั้ง ไม่มีพรรคการเมืองนะฮะไม่มีสสไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นประชาชนเนี่ยบริหารประเทศเองโดยตรงนะฮะผ่านระบบสี่ฐานอำนาจนะฮะที่ใช้มือถือและสี่ฐานอำนาจนั้น มือถือจะใช้หนึ่งฐานอำนาจครับ อีกสามอีกสามฐานอำนาจนั้น เป็นบุคคลนะเป็นกลุ่มหมู่คณะ แล้วก็เป็นสถาบัน สี่ฐานอำนาจนี้คือระบบใหม่ ที่ ใช้หลักพุทธ นะฮะใช้หลักพุทธ ดังนั้น ระบบระบอบใหม่นี้จะทำให้เกิดเป็นรัฐพุทธ เกิดขึ้นนั่นเองนะที่ประชาชนปกครองตนเองได้ ดังนั้นก็จะเป็นการปกครองตนเองครั้งแรกของ โลกเลยที่ประชาชนปกครองตนเองและเป็นแบบแนวทางของ ศาสนาพุทธนั่นเอง และระบอบก็จะมีชื่อ ระบอบธรรมาธิปไตย นะครับ หรือ เรียกเป็นชื่อทางการปกครองว่าระบอบ มนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์ Absolute Humanity Regime อันนี้คือระบบระบอบการปกครองใหม่ ของประเทศไทยที่จะเกิดในยุครสิบ เป็นยุคสกาวิไลนั่นเองที่ประชาชนปกครองตนเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นการปกครองแบบเก่าที่เรา เล่นการเมืองอยู่เนี้ยนะครับ การเล่นการเมืองทำให้ประชาชนแตกออกเป็นข้างเป็นฝ่ายเป็นสีเป็น คนละพวกกัน เมื่อใดที่ใครไปอยู่หรือเสนอความคิดของฝ่ายไหนก็จะถูก ตีตาเป็น ฝ่ายโน้นฝ่าย คือแตกต่างกันหมดแตกแยกกันหมด แบบนี้ไม่เรียกว่า ประเทศไทยนะฮะ เรียกว่าเป็นประเทศไทยตัวปลอมที่เราแตกแยกกันอยู่เนี่ย ในระบบระบอบการปกครองที่ประชาชนปกครองตัวเองเนี่ย มันไม่มีข้างไม่มีฝ่ายไม่มีสีไม่มีอะไรอีกแล้ว แต่มันเป็นสำนึกของประชาชน ที่สำนึกถึงความเป็นไทย ที่แท้จริง ซึ่งจะเป็นไทย ที่เป็นยอยักษ์มีความหมายว่า ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ยิ่งยง คือ สลายทหารนี่แปลว่าอิสระแต่เติมยอยักษ์เข้าไปแล้วก็ จะเป็นอิสระที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ยิ่งยงยอดเยี่ยมชนิดที่เรียกว่าใครปกครองท่านไม่ได้ท่านต้องปกครองตนเองเท่านั้น แล้วก็ ยิ่งใหญ่ด้วย ต่อไปนี้ประเทศไทยจะเป็นรัฐมหารัฐ นะรัฐใหญ่ตามลิขิตของ พระโบราณลิขิตไว้ให้เมื่อถึง รัชกาลที่สิบเอ็ดก็จะเป็นไทยมหารัฐ รัชกาลที่สิบสองก็จะเป็นจักรพรรดิราช สามรัชกาลนี้ตั้งแต่รัชกาลที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จะเป็นเส้นทาง เกิดใหม่ของประเทศไทย อันยิ่งใหญ่ นะฮะ ที่นี่ได้ออกแบบเส้นทางทั้งสามรัชกาลไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องเริ่มตั้งแต่รัชกาลสิบนี้เป็นต้นไป ทีนี้ก็จะเริ่ม ใน ปลาย ปลายปีนี้ซึ่งมันเหลืออยู่แค่เดือน อยู่แค่เหลือแค่เดือนเดียวนั่นเอง เพราะเดือนธันวานี่เป็นเดือนที่ มีวันที่สิบเป็นวันรัฐธรรมนูญนั่นเอง ดังนั้น วันที่สิบรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นวันที่ สิ้นสุดยุคนั่นเอง นะ เมื่อสิ้นสุดยุค รัฐบาลตู่ก็จะไป พร้อมกับยุคเก่าไปด้วย ดังนั้นวันที่สิบจึงเป็นวันที่รัฐบาลตู่จะ สมัครใจลง สมัครใจนะฮะลง แล้วเราก็จัดพิธี อันสมเกียรตินั่นเองเพราะว่า ประชาชนจะสั่งกำหนดเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนะฮะในวันที่สิบไม่ใช้ รัฐธรรมนูญนี้อีกต่อไปแล้วนะครับแต่จะเป็นการปกครองใหม่ที่ประชาชนสถาปนาขึ้นมาปกครอง ตนเองเลยนะ เป็นระบบระบอบใหม่ แห่งแรกของโลก รายละเอียดขอเชิญท่านเข้าดูในคลิปในพังต่างๆซึ่งได้ทำเอาไว้ให้ ท่านได้เรียนรู้กัน แต่ในช่วงเวลานี้ ก็จะมาเปิดตัวเสนอเป็นทางเลือกใหม่ในขณะที่ ศาลรัฐธรรมนูญในวันที่สิบได้พิจารณานะฮะให้คำวินิจฉัยไปแล้ว ก็เกิดการเคลื่อนไหวกันต่างๆแต่ที่นี่งานของผมนี้ เป็นงานอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นงาน เป็นงานการเมืองเหมือนกันแต่เป็นการทำการเมืองระดับโลก นะแต่ประเทศไทยขณะนี้กำลังเล่นการเมือง ระดับน้ำเน่าที่เราเน่ากันมาตั้ง เก้าสิบปีแล้วก็ยังจะเน่าต่อไปอีก เพราะฉะนั้น งานของผมกับงานที่โลกกำลังขับเคลื่อนหรือเป็นกันอยู่เนี่ย คนละสเกล คนละเวทีนะฮะขอให้แยกให้ถูกนะฮะคนละสเกลคนละเวทีนะครับคนละเลเวลกัน ไม่เหมือนกันแตกต่างกัน ไอ้ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยเป็นข่าว ตามหนังสือพิมพ์นั้นเป็นการเล่นการเมืองน้ำเน่าของประเทศไทยที่เน่าเสด็จ และจะต้องทิ้งยุคทิ้งสมัยมัน ในวันที่สิบ ธันวาคมนี้เองนะครับ งานผมเป็นงาน ต่อจากยุคเก่า ไปเกิดเป็นยุคใหม่ที่ประชาชนปกครองตนเอง นะฮะแล้วมันจะเริ่มยุคสกาววิไลยุค รอสิบนั่นเอง เกิดขึ้น งานแบบนี้ ท่านไม่เคยได้ยิน และนี่คือครั้งแรกที่ท่านได้ยิน เพราะฉะนั้น ทุกคน อายุสิบแปดปีก็จะต้อง เรียนรู้เข้าไปดูในคลิปนะฮะคลิปนั้นก็จะมีอธิบาย ทำให้เข้าใจ เห็นภาพ รวมใหญ่ได้ชัดเจน นะครับ ว่าสถานะที่แท้จริงของ ประชาชนไทยนั้น จะต้องแสดงบทบาทตัวตนเป็น คนไทยตัวจริงนะฮะด้วยการมีสี่สถานะ นะคนไทยตัวจริงนะฮะที่เรียกว่าประชาชนไทยมหาอำนาจนะจะมีสี่สถานะ คือ เป็นแรงงานเป็นนายจ้าง เป็นนักลงทุน และเป็น รัฐบาลไปตลอดชีวิต สี่สถานะนี้ ประชาชนจะเป็นผู้ที่เป็น centralized นะครับ เป็นผู้ที่ได้อำนาจรัฐนะ แล้วก็มีทุนสำรองบุคคลคนละสิบสองล้านบาท และมีวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ แบบใหม่เลยแบบโลกยุคใหม่ นะพร้อมกับจิตวิญญาณใหม่ที่เป็นพุทธนิกาย cosmic ซึ่งประเทศจะประกาศ จี ดี เอส นะไม่ต้องประกาศ จี ดี พี เพราะทุกคน มีทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาทแล้ว นะแล้วก็มีระบบการค้าของตัวเอง นะไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาไปลงทุนที่ไหน ในระบบการค้ามันจะ ทำให้ระบบการเงินหมุนเวียนอยู่ในเครือข่ายของตัวเอง ด้วยการเปิดรับสมัครชาติสมาชิกที่จะ ทำการค้าในระบบการค้าใหม่ นะ ซึ่งเป็นการค้าที่จะมาแบ่งแชร์พื้นที่ของ ทุนนิยมนั่นเองให้ทุนนิยมเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วระบบการค้าใหม่เพิ่มขึ้นไปครึ่งหนึ่ง และเรียกทุนการค้าใหม่นี้ว่าพอเพียงจิซึม ซึ่งจะมาแบ่ง พื้นที่ครึ่งหนึ่ง ของโลกการค้าใบนี้ จากทุนนิยมซึ่งเป็น capitalism ดังนั้น โลกในยุค เอ ไอ จะมีการค้าอยู่สองแบบคือ capitalism กับพอเพียงจิซึม ซึ่งประเทศไทยเป็นต้นแบบเจ้าของระบบระบอบการค้า นะฮะ นี่คือเรื่องใหม่ ที่ คนไทยต้องตื่นตัวมาเป็นคนไทยตัวจริง ซึ่งจะเป็นชาติมหาอำนาจด้าน ซอฟต์พาวเวอร์ เพราะประเทศไทยมีบทบาท มีลิขิตที่ต้องมีบทบาท แบบนี้ต่อเวทีโลกก็เชิญเข้าเรียนรู้ในคลิป วิดีโอนะของแอดธรรมาธิปไตย ซึ่งเป็นคนแรงงาน มาเสนอเส้นทางใหม่นะครับ และเป็นการกู้ชาติ ในยุค เอ ไอ ที่กู้ไปที่ตัวคนนะ กู้ไปที่ตัวประชาชนนั่นเอง นะไม่ต้องกู้แบบพระเจ้าตากหนึ่งที่ต้องกู้ชาติ นะแบบ hard power นะเข้าต่อสู้ห้ำหั่น แล้วได้แผ่นดินมา แต่ขณะนี้เรามีแผ่นดินอยู่แล้วเป็นปกติ แต่ตัวที่อยู่บนแผ่นดินคือตัวบุคคลคือประชาชนนั้น มีสภาพเป็นทาสนะแล้วจิตวิญญาณจิตใจ ยังเป็นทาสอยู่ยังไม่เป็นคนไทยที่แท้จริง นะ เรียกว่าไม่มีอนาคตอะประชาชนคนไทยอะเพราะนั้นจะต้องกู้คนไทยมา ให้กลายมาเป็น ตัวรัฐบาลไปตลอดชีวิต มีทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาท มีวิถีชีวิตและสไตล์ที่อยู่เมืองสี่สไตล์ เลือกหมุนเวียนกันได้ โดยไม่ต้องไปอาศัยโลกเมตาเวิร์สนะซึ่งเป็นโลกเสมือนที่จะเกิดขึ้น เราจะทำหน้าที่เคียงคู่ไปกับโลกเสมือนนะเทคโนโลยีเราไม่สามารถจะละทิ้งได้นะเราก็ยังใช้เทคโนโลยีอยู่ แต่เราจะเป็นผู้ควบคุมเทคโนโลยี เพราะประชาชนเป็น centralize เอง คือเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต ดังนั้นเราจะประชาชนเนี่ยจะมาเป็นผู้ควบคุมเอง เป็นรัฐบาลเอง เป็น centralize เองนะฮะ ก็จะทำการควบคุมให้เทคโนโลยีหรือปัญญาประดิษฐ์นั้นมารับใช้นะครับ เพราะเราเป็นผู้ออกกฎ เป็นรัฐบาล เป็นผู้ออกกฎ เป็น centralize อันนี้คือบทบาทใหม่ที่ต้องทำความเข้าใจกัน เพราะท่านจะเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพาตัวแทนสสพรรคการเมืองใดๆอีกแล้ว เป็นการปลดปล่อยตัวเอง ขอเชิญชาวไทยทั้งหลาย กู้ตัวเองด่วนนะฮะ กู้ตัวเองจำเอาไว้ต้องกู้ประชาชนไทย ภายในเดือนธันวานี้ ไม่ควรเกิน ยี่สิบแปด ธันวาซึ่งเป็นวันพระเจ้าตาก ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปที่สำคัญที่สุดในชีวิตท่านได้เกิดมา ต้องทำหน้าที่ตอบแทนคุณแผ่นดิน เมื่อท่านตอบแทนคุณแผ่นดินในเส้นทางกู้ชาติของพระเจ้าตากสอง ท่านก็จะได้รับผลประโยชน์อย่างมหาศาลรออยู่ข้างหน้าชนิดที่เรียกว่าไม่มีพรรคการเมือง กลุ่มใดๆจะสามารถให้ได้เท่านี้ ขอเชิญเรียนรู้เป็นตอนต่อไปของแอดธรรมาธิปไตยครับ สวัสดีครับ